สู้สู้แรง เออสู้แรงโอเค
เอาขาข้างเดียวก็ได้
นะครับอ่าเช็คกำลังแสงด้านซ้าย อ่า โอเค
ข้างซ้ายมีแรง
ซ้ายซ้ายมีแรงไหม ซ้ายยังไม่มีแรงนะครับเพราะว่ายังไม่จัดขวามีแรงไหม มีเพราะว่าอะไร
ซ้ายซ้ายมีแรงจับซ้าย
อ๋อซ้ายมีแรงใช่ โอเคอ่ะต่อไปเข้ามุมขวาครับ
มา มุมขวามุมมุมมุม
มือขวา
มุม มุม
จับอย่างนี้เลยนะจับต้องกระชับนะผมบอกก่อนนิดเอียงดูนะจับแล้วแบบต้องกระชับอ่ะ
อ่าอันนี้ช่วย
ดูนะจับต้องกระชับเนี่ยเห็นไหมเห็นผมโยกหัวพี่เขาไหมเห็นไหมด้วยมือข้างเดียวมันต้องกระชับนะครับ
ต้องขยับไปติดเสาอ่ะ
นะครับ
ไหม
มือซ้ายนะครับ นะแก้มจะต้องอยู่ที่ ท่อนแขนนะครับ นะครับ
ย่อๆหน่อย
ปลายมืออยู่ที่ปลายคางนะครับ
เออเนี่ยทางเนี่ยที่ทาง
ไม่บีบนะไม่บีบมันเป็นเส้นเลือดใหญ่อย่าไปบีบตัวเอาแค่ประคองอย่างนี้เอง
ล็อกอ่ะล็อกอ่ะ
อ่าโอเค แล้วพี่ต้องย่อลงหน่อยเพราะว่าเรา พยายามให้เอวเนี่ยมันต้องอยู่กับ มันต้องอยู่กับบริเวณที่ของเตียงอ่ะมันถึงจะแบบมั่นใจ นะครับท่านี้ก็เป็นท่าท่าหนึ่งครับที่ค่อนข้างง่าย อ่าเก่งมากเห็นไหม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ได้ยัง มือที่ท้องพ่อตัวขยายเออจะได้ไม่เก่ง
อ่า นะครับ นะครับ ท่านี้ต้องฝึกฝนนะครับนะแต่ว่าเป็นท่าที่ง่ายอีกท่าหนึ่งนะครับ อ่ะที่ก็
โอ้ยแข็งจริงว่ะ
อ่ะที่กำลังแขนที่สองมือเท่ากันหรือยัง
เอ้ยเจ้า
โอ้โห มีแรงขึ้นในแบบคุณนะครับ
Balance กันละ balance ละ
อ่าโอเค
ดังไหม ดังโอนไหม
ต่อไปเป็น อ่ามายืนยืนข้างตัวผู้ป่วย ขอชั่วโมง อ๋อน่าจะใช่ไหมครับใช่ใช่ผมก็ได้ อ่าโอเคอ่ะกอดก่อนกอดให้เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่าทั้งหมอด้วยหมอด้วยแล้วก็คนไข้ด้วยกอดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมให้ได้ กอดยังไงให้เป็นรูปสามเหลี่ยม
เกาะหัวไหล่
ไม่เป็น ไม่มันต้องเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่าโอเคถูกต้อง อ่าต้องซ้อนซ้อนให้เป็นรูปสามเหลี่ยม จัดยังไงก็ได้ให้ผู้ป่วยอ่ะ นะครับต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมเช่นนี้โอเคไหมอ่ะจับผู้ป่วยซะ จับยังไงก็ได้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมไหม
นะครับ อ่ะโอเคมือซ้ายครับจับหัวไหล่ผู้ป่วยขึ้นมา อ่า อ่ะเอาใหม่ก่อน อ่ะกดไลค์ก่อน กดไลค์แบบไหน กดไลค์แบบไหน กดไลค์แบบแนวขนานเพราะว่าอะไร กระดูกสันหลังเนี่ยมันจะต้องอยู่ตรงนี้ เวลาถ้าถ้าจัดกระดูกในท่า ก่อนเนี่ยครับกระดูกจะต้องอยู่ตรงนี้นะนึกออกไหม เดี๋ยวเวลาเราช้อนเนี่ยกระดูกสันหลังมันต้องอยู่ตรงนี้นะ นึกภาพออกไหมครับออกนะทุกคนจะต้องให้กระดูกหลังอยู่ตรงนี้นะ โอเคนะอ่าโอเคครับช้อนขึ้นมาครับ เอามือใส่เข้าไปครับ
แต่ว่าผมไม่ทำเดี๋ยวจะได้รู้ว่าถ้าเกิดทำผิดมันจะเป็น
เออ นะครับมือซ้ายครับมาจับที่ปลาย ปลายข้อศอกของผู้ป่วยครับ
จะได้รู้ว่าถ้าเกิดเราทำ
ค่อยๆทำนะครับ
อย่างนั้นแหละ
มือซ้ายมาอยู่ที่ปลายข้อศอกครับ
มือมันยาว
ครับครับ
เก้าอี้อ่ะ
ช้อนขึ้นมา มือ
อันนี้สอดใต้รักแร้นี่เลยเอารักแร้มามัด
อืม กดมือมือจะดันเลย
นะอ่า ไว้ต้องรักแร้รักแร้นะ มาใส่ไว้สอดรักแร้เลย
เพราะว่ามันจะ น้ำหนักลงไป
ไม่ให้เอียงไปเอาให้ทับเสร็จแล้วก็น้ำหนักตัวทุ่มไปเลย
ไล่ตั้งแต่ ที หนึ่ง ที สองลงมาเลยนะ
ไม่ต้อง
นะ มือมือเข้าไปข้างใน นะฮะมือเราก็มาจับ ย่อไป
ยังไงวะ
ยิ่ง แล้วก็ขยับ
ไม่ได้เตรียม
ขยับออกไป
เดี๋ยวให้พระอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวให้พระอาจารย์
ไป
อาจารย์ครับ
ประมาณนี้
บนขวาเลย
เพราะว่าเนี่ยมันจะแทงหน้าอกเราเพราะงั้นเราต้อง safe ไม่งั้นเราจะเจ็บ โอเคนะ พอได้ไหมได้เนาะ
เออ โอ้ย มาทดสลายเลย
โอ้ต้องอ้อมอ้อมไปให้จอด
ใช่เอาให้มัน
ไว้ที่กระดูกสันหลังเหรอ
อันนี้เป็นเรียกว่าท่าจัดกระดูกนะครับในในท่าโอบนะครับ จัดกระดูกหลังนะในท่า
เออ
โอเคไหมครับทุกคนพอได้นะไม่ยากนะท่านี้ก็เป็นท่าที่ง่ายนะครับ แต่ต้องมือต้องดีๆไม่งั้นเราจะเจ็บมือนะครับกับมือที่เราเนี้ยต้องวาง ต้องวางศอกเขาดีๆไม่งั้นศอกเขาจะทิ่มอกเรานะครับ
มันใจนั่นสบาย เออแล้วกระดูกไม่ละแล้วกระดูก
ต่อไปเป็นการจัดกระดูกในท่า ตะแคงนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง อะไรนะครับข้างเดียวครับผีเสื้อก็ข้างเดียวนะครับจัดกระดูกในท่านี้ก็ข้างเดียวนะครับโอเคไหมผีเสื้อทำข้างเดียวนะอ่าฮะถ้าจัดกระดูกในท่าโอบเนี่ยก็ทำแค่ข้างเดียวเช่นกันครับ นะครับ
แล้วก็เอานี้กดอัดไว้ที่
เออ เออใช่ใช่ใช่
เอาท่าให้ถูกต้องนะ ถ้าเกิดพื้นฐานได้เนี่ยรับรองต่อยอดได้ง่าย
เมื่อกี้มันไม่เอาขาชอบตั้งขายังไงนะ
นะครับ
เออ เออ เอาศอกเอามือยันด้วย
เอออันนี้โอ้ท่าท่าถูกต้องมาก
เออมือยันง่ายกว่า เราไปเอาหน้าอกมัน
โอเคถ่ายน้ำหนักลงไป
เออ
ประสบการณ์มันจะสอน
เออเออ
นะครับ
ข้างนี้
ได้ยังก่อนเลยนะ
อ่าต่อไปนอนตะแคงให้ผู้ป่วยนอนตะแคง
กำลังขากัน
อ่าเช็คกำลังขาก่อน ข้างข้างขวาก่อนอ่าเช็คกำลังขาเช็คกดลงไปอย่างนี้กดอย่างนี้
อ่าข้างเดียวข้างนี้ยังไม่บินเลย
ให้เขาให้เขาเก่งสู้ ให้เขาเก่งสู้ อ่าเช็คอย่างนี้นะดูนะดูนะ
เออ
อ่า หันหน้าไปทางปลายเท้าผู้ป่วย หันหน้าไปทางปลายเท้าผู้ป่วยเช็คเช็คขาขวาก่อนขาขวาดูมีแรงไหมเอาสู้กัน เอาสู้กัน เออ อ่าเช็คข้างซ้าย เช็คข้างซ้ายกดลงไป กดลงไปโอเค อ่าเช็คเรียบร้อยนะครับผู้ป่วยนอนตะแคงมาหาหมอครับ นอนตะแคง
ตะแคงตะแคงขวา
นะครับ
เอาตะแคงอยู่ฝั่งไหนตะแคงมา
ตะแคงขวา
ขาบนงอ ดูก่อนนะ ขาบนงอนะครับหัวเข่าต้องทิ่มลงไป
เลขสี่
นะครับ ขาขวาดูขาผมขาผมนะล็อกไว้ไหมครับล็อกไว้นะ
ยังไงนะ
เห็นไหมล็อกไม่ให้เคลื่อนนะดูขาขวาผม
นี่ยังไม่ได้หันหน้าไปเพดาน
ขาขวาผมขึ้นไปทางนี้ นะครับ กดหัวเข่าลง นะครับ มือนะครับจับไปที่ตรงสะโพก นะ ปลายขา นะครับเหลื่อมลงมาหน่อยนึงเหลื่อมลงมาหน่อยนึง อ่า นะครับ มือซ้ายโอบเข้าไป
ได้อย่างนี้ได้ตัวใหญ่กว่าไม่เกี่ยว
มือขวาจับประสานกัน
เท้าเท้าซ้ายไปข้างหน้าเท้าซ้ายก้าวไปข้างหน้า ตั้งท่าไปก่อนก็ได้รอก่อนตั้งท่ารอก่อน
ดูท่าผมด้วยดูท่าผมด้วยดูท่าผม
มือสอด
ดูขาผมเป็นหลักนะ
จับอันนี้แบบนี้
ท่านี้อยู่ที่เท้าเป็นสำคัญนะ
โอ้โหอันนี้มันเหมือนจะจับหัว
นะครับ
ไม่ต้อง
นะครับ หัวผู้ป่วยมองข้างบน
เดี๋ยวโดนเดี๋ยว
จับหัวผู้ป่วยมองบน
เดี๋ยวเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนละ
นะครับ
เดี๋ยวโดนละ
อ่ะพร้อมแล้วอ้าวหนึ่ง
มึงไปจับคู่กันตอนนี้
สองสาม
นี้ เออไอ้สองจิ้มนะเจ็บ ขาไหม
ปวด
กดนี้ไอ้นี่กดนี้ไอ้นู้นกดล็อกแล้วก็หนึ่งสองสาม
เราเราขย่งครับ
ท่านี้เป็นท่าที่สำคัญนะครับเอาไว้ แก้กระดูกทับเส้นนะเพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้นะครับ
ยกเดียวไปนี่ ยกไปอ่าหนึ่งสองสามเออ
น้ำหนักลง
เออเนี่ยเนี่ยถูกแล้ว เออถูกแล้วถูกแล้ว แล้วเขาตัวโตเท้าขึ้นเห็นไหม
สองสาม ได้ไหม
เขย่าเลยขึ้นมาขย่มเลย ตัวเขาใหญ่เลย
เออ เออโอเค อ่าใครเสร็จแล้วเช็คกำลังขา ใครเสร็จแล้วเช็คกำลังขาข้างที่ทำแล้วกับข้างที่ยังไม่ทำ
ข้างซ้ายหรือว่าแรง
โต๊ด อย่าอายเขา
โอเคครับเช็คเสร็จแล้วครับ มาอีกด้านครับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำแบบเดิมเลยนะครับผู้ป่วยนะครับตะแคงหาหันหน้าเข้ามาหาหมอ ขาบนงอขาล่างตึง นะครับมือจับไว้ที่สะโพก
เออ แม่เคยบอกนะ
ตามองบนจับผู้ป่วยนะครับตามองบน นะครับ
เออนี่แหละ แม่ถ้าเกิดเราหยอกเขา
ใครทำเสร็จแล้วเช็คกำลังขา
น้ำหนักเรากระโดดขึ้นเลย กดเออนั่นแหละเพราะเราตัวเล็กกว่า
ดูขาผมนะ ขาผมจะจับจับหัวที่เลยเห็นไหมตรงนี้จะล็อก หัวไหล่แล้วเนี่ยมันล็อกล็อก แค่นี้ถ้าเกิดว่าธรรมดาเนี้ยผมไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เก็บเก็บล็อกก่อนล็อกก่อนลองให้ล็อก
ลงมาหัว ซึ่งตอนนี้มัน
ใช่
ได้ยัง
ใช่ไหม
ไม่ต้องลากมือนะ
ยก มันเป็นหมุดนาฬิกาใช่ไหมมันปากเป็นนาฬิกามันไม่ใช่ขยม
บอกบอกแล้วเป็นหน้าต่างก็เรื่องโยกโยกโยกพี่เรียกมาแล้ว
เสร็จแล้วเช็คกำลังขาเช็คหรือยังเช็คกำลังขาหรือยัง
มันไม่ลั่น
อ่าเช็คแล้วนะครับสลับผู้ป่วยเป็นผู้รักษาผู้รักษาเป็นผู้ป่วยครับ
เดี๋ยว
พี่ออฟ สามพี่ออฟ สลับ
ให้หมอก็นอนบ้างหมอก็บ้าง
เออไม่เป็นไรครับให้ให้พี่เกาเหลานอนก็ได้ผมช่วยดูก็ได้
นอนคว่ำนอนคว่ำพี่เลี้ยงใครหมอจบจะนวดไหมหรือว่าหมอก็ใคร ขึ้นไป